เบิ่งหญ้าพี่น้องเอ้ยจะมันงาม ฝั่งนั่นก็เป็นข้าวค่ะ อ่าเริ่มแตกกอละค่ะ หลังจากหลานชายเพิ่นตัดใบข้าวไป มาฝั่งนั่นฉีดยาบ่หรือจั่งใด ของนาของเพิ่นค่ะ แต่ว่าของเฮานั่นอันตัดใบข้าวไปละค่ะเพิ่งแตกกอค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็พายุเข้า มื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องเห็นแดด เบิ่งแม่น้อยสิมาเอาไอ้ ดอกแค ไปนึ่งใส่ปลา ลมเย็นดีแท้ หืมไงไอ้แบ๊ก แล่นลงมานำดีดี แม่สิไปเก็บผักได้บัดนี้ หืมสิลงไปเฮ็ดหยังข้างล่าง อืมข้าวก็กำลังเขียวงามค่ะ แต่ว่ากระเจียวบ่เกิดเด้พี่น้องข้างล่างสงสัยมันห่มโพด สงสัยห่มโพดก็เลยบ่เกิด แต่ว่าตำลึงนี่เกิดดีอยู่ แถวนี้มันมีแดดพี่น้องมันก็เลยยังเกิดอยู่หญ้า แต่ว่าตามจริงข้างในอ่ะก็หว่านหว่านคือกันนะคะแต่พอมันมีห่มมันก็เลยบ่เกิดล่ะ เอาแค่แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่หน่อยเก็บผักก่อน สิไปนึ่งใส่ปลา ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ